หน้าที่หน้าที่ หน้าที่การงานนั่นแหละ ภาษาคนก็การหาเลี้ยงปากเลี้ยงท้องคือหน้าที่ คำว่าหน้าที่คือการหาเลี้ยงปากเลี้ยงท้องในภาษาคนแต่ในภาษาธรรม หน้าที่หมายถึงสิ่งที่พัฒนาชีวิตให้เต็มเต็มเต็มจนบรรลุนิพพาน หน้าที่คือสิ่งที่จะ ทำให้บรรลุนิพพาน ไม่ใช่เพียงแต่หาเลี้ยงปากเลี้ยงท้องไปวันวันหนึ่ง ดูดีว่าหน้าที่นะคือผู้ช่วยโดยแท้จริง หน้าที่นะ ควรจะถือว่าเป็นพระเจ้าในภาษาธรรม เขาทำแล้วทำหน้าที่แล้วช่วยให้รอดมันช่วยให้รอด คำว่าหน้าที่หน้าที่คิดดูชาวบ้านถือความหมายอย่างหนึ่ง ทางธรรมะสูงสุดถือความหมายอีกอย่าง